สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ มื้อนี้ลิ้นอยู่ที่สมุทรสาครนะคะ มาหลายมื้อแล้วบ่ทันได้มีเวลานั่นลงคลิปนะคะ คายากการยากงานนะคะ การที่สิมาตัดต่อคลิปนี่สำหรับลิ้นนะ มันต้องใช้ความรู้สึกนะคะ ต้องใส่อารมณ์ศิลปินต้องแบบ อารมณ์มานะ ถึงจะตัดคลิปได้นะ <laughs> แต่ที่ว่าตรงๆกับคนขี้คร้านนั่นแหละพี่น้อง
เอ๊ะ
สำหรับลิ้นต้องแบบว่า มีอารมณ์แบบศิลปินว่างๆแบบว่า อ่าหัวสมองโล่งๆสนุกสนานนะคะ ก็อยากตัดคลิปให้เบิ่งนะคะ นี่พามาเบิ่ง เสี่ยปุ๊
ครับ
สวัสดีค่ะเสี่ยปุ๊นะคะเฮ็ดจังนี่ทำอะไรคะเธอ
ไอจุทีมงาน
ซอยจุนะคะมาเบิ่งมาเบิ่งเมื่อวานนี่เกือบเป็นนิ้วขาดเกือบเป็นได้ผัวเป็น เดทไอ้ด้วน <laughs> มีดคมหลาย มีดคมหลายเลือดออกบางอย่างละโอ้ยลิ้นอืม สัง เว้ยเออมีดอหย่างมาคมเด้อลิ้นพามาเบิ่งอ้าวเสี่ยปุ๊เว้ยมาเบิ่งค่ะมีดมาดูซิว่ามันจะคมขนาดไหนเอาคือสิบ่แจ้งเนี่ยเอามันเปิดแฟลชอยู่ดิ มีดอีหยังนี่ คือคมเด้นี่
จาก ทองคำถือว่า
โอ้ยแต่หนักซื้อมานะคะซื้อมีดมา
ทดสอบ
ทดสอบเสี่ยปุ๊ก็เลยทดสอบเอานิ้วเจ้าของให้มีดซิมเบิ่งนะคะ ขึ้นมาเพราะบ่รู้สิเฮ็ดหยังสู้กินค่ะส่วนมากอะ อันเพิ่นก็มีแต่ผู้ชายเนาะแล้วก็เป็นคนอีสานบ้านเฮาก็เลยนี่ละ ซอยจุคืออาหารเลิศรสที่สุดนะคะรสเลิศที่สุดนะ
อืม ใช่แล้ว
กินง่ายคล่องนะคุณนะ คุณนะ นั่นแหละค่ะเมื่อวานนี้เสี่ยปุ๊ก็แจกเสื้อไปนะทั้งหมด
แจกเงิน
แจกเงินนะคะไปทั้งหมดในเพจเพจห้าคนเนาะ
ใช่ฮะ
ใน YouTube ก็
ห้า
ห้านะคะ อันเมารวมกันได้บ่นั่นช่องอันเมียเสี่ยปุ๊กับช่องกกแต้นะ กลางวันนะเหมารวมเด้อจ้ะเด้อ นะผู้ใดอันมาคอมเมนต์ช่องลิ้นก็ไปคอมเมนต์ช่องกกแต้นำเด้อค่ะก็คือเสี่ยปุ๊แล้วที่เป็นคนแจกเนาะ นี่แหละนี่ค่ะ ลิ้นก็ซื้ออันนั้นอุปกรณ์ตำบักหุ่งมาค่ะสิมีหยังเอาโอ้นี่ลิ้นเสียเบิ้ง ลิ้นไปซื้ออาหารพม่านะคะเอออาหารร้านพม่าเนาะ มะเขือยักษ์นี่ ฉันถามว่าอร่อยไหมน้อง คนพม่านะคะน้องอันเราเป็นคนขายคนพม่าตาฮักตาฮักแล้วอันอันทาแป้งอีหยังธนาคารนะ อร่อยค่ะพี่ว่าสันว่าก็เลยซิมเบิงอยากกินอยากซิมเบิงของนอก <laughs> อยากซิมเบิงของนอกนะคะก็เลยซื้อมะเขือพม่ามาซิมเบิงนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนประเทศไทยเขามีบ่ฮื้อหน่วยใหญ่ยังไง
นี่เนาะ
มีเบิดแล้วเนาะ
บ้านเฮาคืออยาก
แต่ว่าอันลิ้นกับบ่ค่อยได้ กินนะคะเห็นน้องเขาขายก็เลยแซวๆซื้อดอก จากของประเทศใดดอกอย่าสิมา ให้มันเอาอีกจากนิ้วเด้อฉันบ่เอาเลยเด้มันสิมัดอีผัวนิ้วด้วนเนี่ย
ว่า
นะ
เอานิ้วมานอนกับผัวนั่นน่ะ ผัวที่เอานิ้วนอนนำน่ะ พูดมันจะหานิ้วคนนี้
นี่ หลายพอตีตัดออกบ่
อืม
นะ เลือดออกบางอย่างหลายได้ลิ้นก็เป็นคนย่านเลือดเห็นเลือดแล้วสิเป็นล้มขาอ่อน ไปเห็นอุบัติเหตุมองใดนี่ถ้าเจอเลือดเนี่ยลิ้นสิเป็นลมนะคะ อย่าว่าจังสิจังสั่นเด้อถ้าลิ้นเห็นเลือดแล้วลิ้นลิ้นสิเป็นลมขาอ่อนลอยอะค่ะเฮ็ดหยังบ่ถือก็ได้ ตอนที่อันนั้น อาจารย์นี่เนาะที่ว่า แม่แม่เฒ่าเรากับน้องพระควันอุบัติเหตุเนาะ ลิ้นก็ไปถ่ายคลิปเด้ก็มีคนด่าลิ้นนะว่า คือบ่ไปถ่ายคนเจ็บนะคะ ลิ้นขออภัยลิ้น ลิ้นสิเป็นลมลิ้นสิล้มหม่องนั่นนะเข้าใจบ่คนมันย้านน่ะ แต่ขนาดลิ้นเนี่ยเบื้องหน้าตาลิ้นเนี่ยลิ้นบ่ไปเฮ็ดอีหยังเพราะว่าลิ้นย้านเลือดนะความเป็นจริงลิ้นควรจะไปเสริมดั้งให้มันโด่งนะ เฮ็ดตาให้มันโตๆนะคะไปฉีดมองนั้นมองนี่ผ้ามองนั้นมองนี่ลิ้นบ่กล้าไปเฮ็ดเพราะว่าลิ้นย้านเลือด
อืม
ย้านความเจ็บความปวด ความเป็นจริงเธอจะได้เมียงามกว่านี้ฉันจะบอกให้ปุ๊ อีหลี
ต้องทำมันงามเลยเถอะ
เสี่ยปุ๊แล้วกับตะกี้ลิ้นกะ อยากเฮ็ดอยู่จ้ามาหลายปีแล้วนะคะก็บ่กล้าเฮ็ดเสี่ยปุ๊ก็บอกเธอก็ไปทำสิว่าซั่นว่ากับก็มานั่งคิดเจ้าของก็พอมีเงินอยู่นะคะที่จริงก็ไปเฮ็ดได้เด้ จะเอาสวยส่ำใดนะคะ นมจะเอาเบลอมเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันมันย่าน ย่านเลือดเลยโอ้เอาซ้ำนี่ล่ะเธอฉันฉันกลัวจริงๆนะย่านอีหลีนะคะย่านเลือดนะที่เป็นลม เมื่อวานนี้เห็นเสี่ยปุ๊เราอันเลือดออกหลายนะลิ้นก็โอ้เธอไปหาบอบอนะเพราะว่าลิ้นซอยอหย่างบ่ได้เด้ลิ้นบ่กล้าเบิ่งเด้ ลิ้นบ่กล้าเบิ่งนี่ก็ให้ทั้งทีมงานเพิ่นเฮ็ดแผลเสี่ยปุ๊เด้ลิ้น โอ้ย ขี้ขาดตาขาวนะ <laughs> แล้วก็ค่ะกับมื้อนี้ก็สิซอยจุนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะตำส้มตำนะคะแล้วก็
แต่จุเนื้อย่าง
ซอยจุกับย่างเนื้อนะคะมากินนำกันเด้อนะคะกับที่ตำมะฮุงแซ่บๆนะคะตอนนี้ลิ้นกะอยู่โกดังค่ะอยู่สมุทรสาครนะเดี๋ยวพายางไปเบิ่งงานอีกคราวนึงลิ้นน่ะก็คือเรามีธุรกิจเป็นบอกคะ เขาก็ต้องลงมาเบิ่งนะคะช่วงนี้ย้ายร้านใหม่ก็เลยอยากลงมาเบิ่งเองนะคะก็เที่ยวมาเบิ่งแต่กี้นั่นปล่อยปละละเลยอันปีนึงลิ้นก็บ่ได้ลงมาจากเทื่อได้แต่แก ให้แต่เสี่ยปุ๊มาโดนๆมานะคะแต่ตอนนี้ก็คือเขาย้ายร้านแล้วลูกค้าก็ใหม่ๆก็เข้ามาหลายนะคะลิ้นก็อยากคุยอยากเออเสวนาอยากเห็นหน้าเองนะคะคุยเองนะ นะเดี๋ยวลิ้นพาไปเบิ่ง โอ้โหอันนี้โลเท่าไหร่เนี่ยเธอซื้อมาเนี่ย
สองร้อยห้าสิบ
บ้านเขาคือแพงแต่โลละสามร้อยสี่ร้อยปุ่นนะ ยังกับเนื้อสเต็กเลยนะ ป๊าด คือเป็นแต่แซ่บเนี่ยเอามันแบบว่ามันมีแบบลายแทรกมันลงไปนะคะเนี่ย
ย่าง
ย่างเนาะย่างกินป๊าด มาเด้อจ่าเสี่ยปุ๊แล้วอันเลี้ยงทีมงานเรื่องกับพงกับเขาเสี่ยปุ๊แล้วมักย่างตลาดนะคะแล้วย่างตลาดแล้วก็เลือกซื้ออันนั้นอันนี้มามาสู่กินเบิ่งแต่หุ่นเราเนี่ยเปียง มันนี่เล่นโทรคุยกับลูกค้าจนลูกค้าตกใจ มันใช่ไอ้ปุ๊จริงๆเหรอวะสันวะ <laughs> พี่ตุ๋ยตกใจพี่ตุ๋ยเจอเธอในคลิป มันใช่ไอ้ปุ๊จริงๆเหรอทำไมมันอ้วนจัง <laughs> มามาเด้อค่ะมากินน้ำกันเด้อเอาเอานี่นี่ลืมค่ะเมื่อกี้นี่ ลูกค้าโทรมาก็เลยลืมนี่ กองงานนะคะนี่ค่ำแล้วนี่ โล่งเห็นไหมเนี่ยสถานที่บ้านลินโล่งมาก นี่ นี่ก็กองเลดนะคะ สองศูนย์สอง ดูดติดนะคะอันนี้ก็ดูดไม่ติดนะคะสามศูนย์สี่ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเด้อเอาของมาส่งเจลินนะคะบางคนมาเห็นตัวจริงกะโอ้ ลงมาเบิ่งงานบ่ครับประสันว่าบ่เห็นหน้าจ้าเทื่อเห็นแต่ทั้งทีมงานค่ะลินลงมาเบิ่งงานเลยเด้อค่ะเด้อนั้นหลังๆมาเนี่ยเอ่อต่อไปลินจะพยายามลงมาดูงานนะคะกะเดือนละเทื่อสองเทื่อนะคะจะมาเบิ่งเพราะว่าลูกก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะฝากให้ย่าเบิ่งจะพยายามลงมาดูงานนะคะกับเสี่ยปุ๊นะกะจีประมาณว่าอาทิตย์อ่า เดือนละเทื่อสองเทื่อนะคะสิลงมามาเบิ่งงานเองนะคะ ว่าลูกค้าใหม่ๆเพิ่นกับเข้ามาเพิ่นยังบ่เคยเห็นเด้ เจ้าของอันเฒ่าแก่อยู่ไสบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อนะคะ ได้คุยกันกับพวกตะหนักพวกอันอันแอปเปิลนะคะเนี่ยขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์นะคะฝากติดตามกันนานๆด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลิลาไปก่อนค่ะมาทักทายค่ะมาทักทายสวัสดีค่ะ ผู้ใดสนใจติดต่ออยากขายของนะคะศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก หก สอง แปด เจ็ด แปดนะคะเบอร์รินเองนะแล้วก็เบอร์เสี่ยปุ๊นะคะศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เก้านะคะ ติดต่อได้นะ ใครอยากซื้อของขายของสวัสดีค่ะ